สวัสดีครับ ช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ยามมื้อแลง เสียงเขียดทรายฮ้องพี่น้องครับ น้ำในกลางไฮ่กลางนาก็เริ่มมีหลายครับ แต่ยังบ่ได้ดำครับ นี่บ่แม่นนาผมครับ นาญาติๆ นี่แหละครับ คนละฟากทางนะครับเนาะ คนละฟากทาง ของผมหญ้าหลายๆ ครับ กำลังเอาน้ำเข้ามา กำลังเริ่มปล่อยปลาครับ เดี๋ยวนี้กำลังเริ่มปล่อยปลา ไฮ่ข้างบน ไฮ่ข้างล่างยังบ่ได้ปล่อยนะครับเนาะ มื้อนี้ให้มาเบิ่งการปลูกหมากฟักครับ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านการเกษตร การปลูกหมากฟักครับ ปลูกหมากฟัก การเฮ็ดเกษตร โดยการปลูกหมากฟัก มื้อนี้ครับ สิให้มาเบิ่งการปลูกหมากฟักของผม คือปลูกแบบบ่ต้องไถครับ ปลูกกับป่าหญ้าไปเลยครับ เป็นการปลูกไว้กินหรือว่าไว้ขาย เลาะข้างฮั้วครับ ตามฮาวฮั้ว ตามฮั้วเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ต้นหมากฟักปลูกแปลงใหญ่แล้วมันเหลือครับ มันเหลือเอามาปลูกใส่ข้างฮั้วครับ ซึ่งหลายๆ ปีก็เคยปลูกตลอดครับ ในข้างฮั้วครับ อันนี้คือปลูกแบบบ่ได้ไถครับ เป็นการเอาเบี้ยมาใส่ในข้างฮั้ว แล้วก็ตัดหญ้าคุมเหง้า คุมหน้าดินให้มันครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยปกติครับ นี่คือการเฮ็ดเกษตรนะครับเด้อครับ ซึ่งการปลูกฟักของผมครับ สลับครับ สลับหลักฮั้วครับ หลักฮั้วประมาณ 2 เมตรก็สลับ หลักนี้บ่ได้ปลูกครับ หลักนี้บ่มีครับ บ่ได้ปลูกครับ ครับ หลักนี้ปลูกครับ ครับ อันนี้กำลังงามครับ กำลังเริ่มงามเลยครับ กำลังเริ่มงามเลยครับ ต้นนี้เป็นหมากฟักหอมนะครับเนาะ ปลูกฟักข้างคันฮั้วครับ ซึ่งใกล้ๆ นี่ครับ เป็นนี่ต้นผักหวานครับ ต้นผักหวานครับ ปลูกอยู่หน้าบ้านครับ ปลูกหมากฟักอยู่หน้าบ้านครับ อันนี้กำลังลามเครือครับ กำลังสิเอาขึ้นคันฮั้วครับ ครับ คอยติดตามเบิ่งนะครับเด้อว่าปลูกหมากฟักข้างคันฮั้วสิมีลูกอยู่บ่ครับ คอยติดตามเบิ่ง อันนี้ก็มีครับ อันนี้ก็ปลูกใส่แล้วครับ ต้นนี้กำลังงามครับ ลามเครือไปไกลแล้วครับ ครับ ปลูกไว้กิน ปลูกไว้ขายก็ได้ครับ พี่น้อง สุดนี่ก็เป็นเกือบ 100 ต้นอยู่ครับ เกือบ 100 ต้นอยู่ ทิศใต้กับทิศเหนือนี่ก็ปลูกเลาะไปก็เกือบเป็น 100 ต้นอยู่ครับเนาะ เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านการเกษตรนะครับเนาะ อันนี้คือปลูกฟัก ปลูกฟักแบบบ่ต้องไถครับ บ่ต้องไถ บ่ต้องไถ บ่ต้องขุดครับ เอาเบี้ยมาใส่หน้าดินแล้วก็ตัดหญ้าคุมเหง้ามันครับ ตัดหญ้าคุมเหง้า มันก็สิขึ้นปกติครับ ครับ อันนี้ก็กำลังเริ่มงามครับ ใบดำครับ ใบดำเลยครับ งาม ถ้าขึ้นตามฮั้วตามหยังนี่ก็ยิ่งบ่ค่อยเป็นโรคครับ ถ้าอยู่ในคันฮั้วคันหยังปลูกบ่หลายแบบนี้ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ หลังจากหาอาหารแลงแล้ว ได้อาหารแลงแล้ว มื้อนี้ได้ปลานิลครับ ได้ปลานิล เป็นปลานิลกับกบครับ มื้อนี้ อาหารแลงครับ อยู่ในหนองสระเจ้าของนี่แหละครับ ครับ ต้นหมากฟักต้นนี้ครับ เบิ่งครับ กำลังเขียวเข้มงามเลยครับ ผมใส่เบิ่งหลายๆ ต้นครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเด้อ ใกล้สิค่ำนะครับ อันนี้ก็แม่นคือกันครับ กำลังเริ่มงามครับ เฮาก็เห็นว่าหญ้าเต็มอยู่ครับ แต่ก็ถ้าเฮาเข้าใจแล้วก็สามารถปลูกได้ครับ ตัดหญ้า เวียกหญ้าเข้ามาคุมเหง้ามาเรื่อยๆ ครับ กำลังเลื้อย กำลังเลื้อย กำลังลามเครือครับ ปลูกฟักข้างรั้วครับ ฟักหอมข้างรั้วครับ ปลูกไว้ขายครับ เสริมกันครับ บ่แม่นปลูกไว้กินครับ กินต้นเดียวก็กินบ่เบิดครับ สี่หน่วยห้าหน่วยกินบ่เบิดครับ ต้นเดียวก็ดีครับ เบิ่งพี่น้อง แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในด้านการเกษตรนะครับเนาะ อย่างที่ผมเว้าครับ ตอนนี้ก็ผมกำลังเอาน้ำลงมาใส่นา เพื่อให้มันท่วมหญ้าครับ นาผมมีแต่หญ้าครับ นาแปลงนี้ครับ แต่ผมบ่ได้ย้านหญ้าครับ ผมสิเอาไว้เลี้ยงปลาครับ เอาน้ำมาท่วม ตอนนี้น้ำกำลังเริ่มมา ก็เอาน้ำมาท่วมต้นหญ้า แล้วก็เป็นอาหารของปลานิลครับ ครับ อันนี้ก็แม่นนะครับเด้อ คอยติดตามเบิ่งนะครับเนาะ คอยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับเด้อ ทางด้านการเกษตรนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ